สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะครับสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับนะการต่อสู้ระหว่างอิสราเอลนะครับกับฮามาสในฉนวนกาซานะครับยังไม่แผ่วเลยนะครับยังเดือดกันอยู่ทีเดียว ข่าวแปลต่างประเทศนะครับน่าสนใจอิสราเอลจะถูกสยบนะครับจุดๆๆการกล่าวอ้างครั้งใหญ่นะครับของจอร์แดนขณะที่สงคราม ไอ ดี เอฟ ฮามาสนองเลือดมากขึ้นนะครับ อิสราเอลไม่สามารถชนะประกาศโดยจอร์แดนอิสราเอลนะครับได้รับความทนทุกข์ทรมานความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์แล้วโดยจุดๆๆการประกาศครั้งใหญ่นะครับของจอร์แดนขณะที่ ไอ ดี เอฟ พยายามที่จะจบเสร็จสิ้นฮามาส จอร์แดนได้สร้างการทำนายใหญ่เกี่ยวกับผลลัพธ์สงครามอิสราเอลฮามาสที่กำลังดำเนินไป รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจอร์แดนได้กล่าวอ้างว่าอิสราเอลไม่สามารถบรรลุผลสำเร็จชัยชนะทางการทหารในกาซา ไอแมนซาฟาดีได้กล่าวว่าเป้าหมายของปฏิบัติการของอิสราเอลต่อต้านฮามาส คือเพื่อที่จะขับไล่ประชากรชาวปาเลสไตน์มากกว่าที่จะสยบสร้างความพ่ายแพ้แก่กลุ่มกองกำลังทหารฮามาส ไอแมนซาฟาดียังได้กล่าวอีกว่าอิสราเอลได้รับความทุกข์ทรมานการพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์หนึ่งแล้ว จอร์แดนประกาศอิสราเอลไม่สามารถชนะ กล่าวโดยไอแมนซาฟาดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจอร์แดนว่าการทำลายล้างในกาซาในสองเดือนที่ผ่านมาเป็นการบ่งชี้หนึ่งของนโยบายหนึ่งของอิสราเอลที่ดูเหมือนได้จงใจที่จะขับไล่บรรดาผู้อยู่อาศัยต่างๆนั้นของการปิดล้อมปาเลสไตน์ บรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงของชาติ อิทามาเบนจีเวอร์และรัฐมนตรีคลัง เบซาเรลสมอทริชนะครับ ค่อนข้างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับความตั้งใจนั้น แต่นี่คือสงครามที่อิสราเอลไม่สามารถชนะอิสราเอลได้รับความทุกข์ทรมานของ เอ่อการ พ่ายแพ้นะทางยุทธศาสตร์หนึ่งแล้ว อิสราเอลได้สร้างนะปริมาณของความเกลียดชังที่จะหลอกหลอนภูมิภาคนี้และสิ่งนั้นจะกำหนดนิยามบรรดาคนรุ่นอนาคตต่างๆ มันทำร้ายประชาชนของพวกเขามากพอกันกับมันมีผลร้ายต่อทุกๆคนในภูมิภาคนั้นพูดง่ายๆอิสราเอลกำลังท้าทายทุกๆคนบรรดาพันธมิตรของพวกเขากฎหมายนานาชาติและสหประชาชาติ ซาฟาดีได้สร้างถ้อยแถลงที่การประชุมโดฮา การรวมกลุ่มประจำปีของบรรดานักการทูตในเมืองหลวงกาตาร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซีย เซอร์เกย์ ลาฟรอฟ ยังได้เข้าร่วมเหตุการณ์นั้นในกาตาร์ด้วยผ่านทางวิดีโอลิงก์ เซอร์เกย์ ลาฟรอฟ ได้กล่าวถึงสถานภาพที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขของความเป็นรัฐของปาเลสไตน์ คือเหตุปัจจัยที่อันตรายอย่างยิ่ง นะครับเพียงหนึ่งเดียวนะที่กำลังจุดประกายความสุดโต่งในตะวันออกกลาง อิสราเอลได้เริ่มการรณรงค์ทางการทหารของพวกเขาในกาซาภายหลังการโจมตีในวันที่ เจ็ด ตุลาคมของฮามาส บรรดาเจ้าหน้าที่อิสราเอลได้กล่าวว่าประชาชนมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนได้ถูกสังหารเป็นผลของการโจมตีต่างๆของฮามาส แต่อย่างไรก็ตาม อะไรนะครับที่กำลังเกิดขึ้นในกาซานะนับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยไม่ได้น่าตกใจน้อยไปกว่าการโจมตีในวันที่ เจ็ด ตุลาคม เกือบ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนเสียชีวิตในกาซาเนื่องมาจากบรรดาการโจมตีของอิสราเอลสำหรับ หกสิบหก วันที่ผ่านมา ตามรายงานต่างๆ ราว สองในสาม ของชาวปาเลสไตน์ที่ถูกสังหารเป็นผู้หญิงและเด็กนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวแปลชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นเสียงที่ส่งออกมาจากหนึ่งในชาติอาหรับนั่นคือจอร์แดนนะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับของจอร์แดนเนี่ยก็ออกมาบอกนะก็คงเป็นภาพรวมที่เห็นทั่วโลกอ่ะ ก็บอกว่า อิสราเอลเนี่ยนะครับก็เรียกว่าไม่มีทางชนะนะกลุ่มฮามาสได้หรอกนะเพราะว่า ไอ้ที่บุกเข้าไปในกาซาเนี่ยที่ทำร้ายไปเนี่ยนะส่วนใหญ่นะครับมันไม่ใช่เป็นฮามาสนะครับอาจจะเป็นผู้หญิงกับเด็กซะมากกว่าสิ่งที่อิสราเอลทำไปเนี่ยนะครับเป็นการท้าทายนะแต่คนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรของเขาเองนะที่เตือนหรือว่านะบรรดาเอ่อเรียกว่าคนทั่วโลกอ่ะนะกฎหมายนานาชาติแม้แต่สหประชาชาติเองนะครับก็จึงถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์หนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับอิสราเอลนะ และสิ่งนี้ก็ทำให้ อนาคตเนี่ยอิสราเอลเนี่ยนะครับก็พูดง่ายๆคือไม่เหมือนเดิมอ่ะนะเพราะคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะที่มองอิสราเอลเนี่ย นะจะมองว่าอันนี้เป็นการเขาเรียกว่าฝ่าฝืนนะเป็นการละเมิดนะครับพวกกฎหมายนานาชาติอะไรต่างๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ